เมื่อเช้า ใช่ เมื่อเช้าสิตาเรียก Grab ใช่ไหมเพราะที่เนี่ยเรียก Grab ได้ สิตาเรียก Grab จากจากสนามบินมามาที่นี่ใช่ปะคือใน Grab อะมันราคาประมาณร้อยห้าสิบบาท ก็นั่นแหละ แล้วสิตา ก็กำลังเดินหาเดินหา เดินหารถที่มารับสิตาใช่ปะมันอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบพี่พี่ พี่โชเฟอร์เขาเอาแบบมือถือสิตาไปแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเขาจะดูว่ารถอยู่ไหนให้ แต่คือเขาอะเอาไปกดแบบกด cancel ให้สิตาแบบ แบบไม่ได้ขออะแล้วสิตาก็แบบว่าเฮ้ยอันนั้นจ่ายไปแล้วนะจ่ายในแบบว่า my debit card ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็จะแบบ cashback เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปส่งในราคาที่เท่ากันก็บอกโอเคได้ แล้วก็เลยนั่งรถเขาใช่ไหมแล้วสรุปก็คือก็เลยยื่นเงินให้เขาเท่ากับ เท่ากับที่แบบว่าราคาในแอปที่สิตาจ่ายอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามันต้องมีแบบว่า เออภาษีสนามบินด้วยจ้ะก็แบบ จริงเหรอแก อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ฉันก็แบบจริงเหรอแก ฉันก็บอกว่าจริงเหรอฉันแบบที่ที่เชียงใหม่ไม่เป็นนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าที่เชียงใหม่ก็ไม่เห็นทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า แต่ว่าสิตาเห็นเขาจ่ายเงินสดตอนเขากำลังจะออกจากสนามบินอะไรเงี้ยจ่ายให้แบบเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เหมือนเวลาที่เราจะขึ้นทางด่วนอะแต่ก็เลยคิดว่าเออมันก็ดูสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยแล้วสิตาก็แล้วเขาก็แล้วสิตาบอกสิตาต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่คือก็เหมือนจ่ายเพิ่มมาอีกประมาณสี่สิบบาทแต่ก็เลยเออเออจ่ายจ่ายไปเหอะอะไรเงี้ยอืม มาเฟียสนามบินจริงแก โดนโกงไปสี่สิบบาทก็ก็ใช้ได้ <laughs> ดีกว่าแบบโดนโกงแบบมากมาย เราโดนที่เวียดเหมือนกันแง แต่ว่าแบบพอพอมาเที่ยวแบบ Southeast Asia แล้วรู้สึกแบบเข้าใจหัวอกแบบว่านักท่องเที่ยวที่เขาแบบมาเที่ยวเมืองไทยเลยอะแบบว่า นั่นแหละมันก็จะแบบกลัวๆการโดนโกงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ใช่ไหมสิตาคือตอนแรกสิตาตั้งใจว่าสิตาจะไม่สระผมคือสิตาสระมาแล้วเมื่อคืน แล้วสิตาก็รู้สึกว่าแบบหัวเหม็นมากอะไรเงี้ย ก็เลยไปดู แบบมินิมาร์ทที่เขาขายขวดเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าแสนสองดองแล้วจากก็แบบ ร้อยกว่าบาทเลยเหรอแบบขวดแค่นี้จากก็เลยอืมไม่เอาค่ะ <laughs> ไม่สระผมก็ได้ค่ะ